ส่วนนี้ ส่วน ที่ จะมาจากทาง น้ำยม ก็มาทำให้ตรง สุโขทัย สุโขทัย แพร่ สุโขทัยพิษณุโลก เพราะว่าลงมานี่ อันนี้ก็จะต้องพิจารณา ที่จะทำอะไรอย่าง ใช่ไหม คือว่า ลงมานี่แต่น้ำที่อยู่นี่ ลงมา เขาก็ลงมา ในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยานี้มีเขื่อนที่ชัยนาท เขื่อนที่ชัยนาทเนี่ยชัยนาทอยู่นี่ เขื่อนชัยนาทนี่ไม่ใช่เขื่อนเก็บกักน้ำ เป็นเขื่อน ทดน้ำให้ขึ้น แต่ว่าเก็บกักได้นิดเดียว อยู่ที่นี่ ฉะนั้นก็ สำหรับผู้ว่าราชการจังหวัด น่านเนี่ย ก็มีแค่นี้ แล้วก็เราก็ทราบได้ทราบว่าที่นี่ มีความเดือดร้อนเพราะมาจากความเดือดร้อนของจังหวัดน่านอันนี้จังหวัดแพร่มีมาหรือเปล่า คือถ้าจังหวัดไม่เป็นไม่มาก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาทั้งหมด ส่วนหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมาที่นี่หมด ใครจะปกครอง แล้วก็มี ปลัดจังหวัด มีในอำเภอ ปลัดกิ่งอำเภอ ต่างๆที่บอกว่าจะบวช แล้วใครจะปกครอง เรา เขาเขียนมาบอกว่าปลัดจังหวัด ในอำเภอปลัดกิ่ง ต่างๆจะบวช ถวายพระราชกุศล เราก็บอกว่ายินดี อนุโมทนา แต่ว่า เขียนไว้ไม่ทราบว่า ตอบไปหรือเปล่า ว่าเขียนว่าใครจะปกครอง ต้องถามกรมปกครอง แต่ว่าคือว่า ดีแล้วที่เขาไม่มา เขาจะได้เขาจะดูหรือเขาไปไหนไม่ทราบ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ว่าราชการจังหวัด มีหน้าที่ ที่จะปกครองที่จะดูในเขต ของตัว เพื่อที่จะให้มีความร่มเย็นเป็นสุขซึ่ง หลังจากมีน้ำท่วมนี้ ก็จำเป็นที่จะ ให้มีคนมีผู้ใหญ่ดูแลและปฏิบัติอย่างคุณ ผู้ว่าราชการน่านตะกี้มาบอกว่าเสนอ3เขื่อนนี้ก็เป็นประโยชน์ดีมาก สามารถที่จะ จี้ตรงจุดที่ถูกต้องเพราะว่าถ้า3เขื่อนนี้สามารถที่จะเก็บน้ำเอาไว้ ก็จะบรรเทาความเดือดร้อนของ การปล่อยน้ำจากเขื่อน พระนางเจ้า แล้วก็ข้างล่างนี้จะบรรเทาความเดือดร้อนของ น้ำท่วมส่วนที่ของ พิษณุโลกนี่ ก็มีน้ำที่อยู่มาข้างๆนี่อีกอัน แควน้อย ซึ่งจะต้องทำ ไอ้นี่ ตาไม่ค่อยดีมองไม่เคยเห็นแต่เข้าใจว่าแถวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ทำ ซึ่งต้องทำเพื่อที่จะเก็บกักน้ำ คนจะ ที่อำเภอจัตการทำ ที่ คนอาจ จะค้านว่าทำไมทำเขื่อนพวกนี้แล้วมีประโยชน์อะไรก็เห็นแล้วประโยชน์สองอันเนี่ยถ้าไม่มีสองอันนี้ ที่นี่จะท่วมยิ่งกว่าไม่เพียงแค่นี้ จะท่วม ทั้งหมด มาถึงตรงนี้มาถึงตรงเขื่อนชัยนาทนี่ เขื่อนชัยนาท น้ำ ก็ลงมา เขาแยกออกมา อย่างนี้ แยกออกมา ทางนี้ เป็นการบรรเทา แต่น้ำที่ลงมาทางนี้กับทางนี้ ทำให้ ทั้งบริเวณ นี้ ท่วม ฉะนั้น ต้องมีวิธีการอย่างหนึ่ง ที่จะบรรเทา ให้ทั้งหมดนี้ ไม่ท่วมนานเกินไป แต่นี่ยังไม่ได้ ถามเกี่ยวข้องกับที่ลงมานี่กำแพงเพชร แล้วก็ถึงนครสวรรค์ ก็ อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็ทราบว่าอย่างนครสวรรค์น้ำท่วม เลยหัว เพราะว่า เก็บไอ้นี่ไม่พอ ตามทางนี้ก็ไม่มีที่เก็บ เก็บอันนี้ไม่ได้เก็บ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เก็บ ตรงนี้ก็ลงมา นครสวรรค์นี่เป็นแอ่ง มาน้ำข้างๆนี้ก็ลง ก็ทำให้ ท่วมมาก ตอนนี้ที่ ลงมาที่นี่ ก็พยายามกระจายน้ำออกไปแล้วสองข้าง แต่ก็ไม่พอ ฉะนั้นวิธีที่จะทำ ก็จะต้อง ให้นี่ต้องให้ทราบว่าน้ำที่ลงมานี่ แล้วก็มีน้ำ ทะเล ที่หนุนขึ้นไป น้ำทะเลที่หนุนไปก็เป็นจังหวะจังหวะ และพอดีเวลา เดือน 12น้ำเต็มตลิ่ง เวลานี้ ที่น้ำข้างบนมา แล้วก็น้ำ ข้างล่างขึ้นไปไปชนกัน ก็ทำให้ ที่กรุงเทพ แล้วก็จนกระทั่งขึ้นไปถึง อยุธยา น้ำไหลลงมาไม่ได้ ฉะนั้นจะต้อง ทำหาวิธี ที่ทำ ที่ได้ทำคือ ให้ น้ำที่อยู่ที่นี่พยายามให้ออกมาทางนี้ แล้วก็ถ้าจะทำได้ให้น้ำที่อยู่แถวนี้ ลงมาแถวนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่น้ำนี่จะขึ้นไป ฉะนั้น ต้องหาวิธีที่จะให้น้ำที่ลงมาทางนี้และออกทะเลได้ จึงเกิด โครงการแก้มลิง